สวัสดีครับ สำหรับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ ปี สองห้าศูนย์ศูนย์ ตราแผ่นดิน ที่ไม่ใช่เหรียญพิมพ์หายาก หรือเหรียญตลกในแบบต่างๆ ที่เคยใช้หมุนเวียนกันมาในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งหลายต่อหลายท่านนะครับ ก็คงมีติดบ้านไว้ไม่มากก็น้อยนะครับ และก็ได้เห็นมีคนนำมาโพสต์ขายไว้ ตามเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไปเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับ โดยผมก็จะได้นำข้อมูลด้านราคา จากเว็บไซต์ออนไลน์ ที่มีนักสะสม และพ่อค้าคนกลาง เข้ามาซื้อขายกันอยู่จริงๆในปีปัจจุบันนี้ มาให้ได้รับชมกันนะครับโดยจะมีการนำมาโพสต์ขายกันอยู่หลายสิบรายการเลยนะครับ แต่ก็จะมีการซื้อขายได้จริงนะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการขายแบบขายเหมายกกอง กองละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ โดยสภาพของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับก็จะมีสภาพเหรียญค้ำบ้างนะครับ ดำบ้าง เหรียญสึกเลือนลางไปบ้างนะครับ คะสภาพกันไปนะครับ แล้วก็เห็นมีคนเข้ามาร่วมประมูลอยู่หลายคนนะครับ โดยมีการปิดราคาขายกันไป เฉลี่ยเหรียญละประมาณ สองบาทห้าสิบ จนถึง ห้าบาทนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญรุ่นนี้ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วขายได้ในราคาที่สูงกว่านี้นะครับ ผมก็ยินดีด้วยนะครับ หวังว่าเมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูล และแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจ สะสมเหรียญกษาปณ์กันได้บ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ